สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวของจอห์นไวท์เบเกอร์ วัย ยี่สิบเอ็ด ปี จอห์นอาศัยอยู่กับแม่และน้องสาวของเขาในโอเชียนซิตี้ของรัฐนิวเจอร์ซีย์ ในเช้าของวันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันเก้า จอห์นไวส์เบเกอร์ หนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้ออกไปช้อปปิ้งกับแม่ เพราะจอห์นมีกำหนดที่จะเริ่มงานใหม่ในอีกหนึ่งวัน แม่ของจอห์นจึงชวนเขาออกไปซื้อเสื้อผ้าสำหรับเตรียมใส่ไปทำงาน หลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จแม่ของจอห์นก็ไปส่งเขาที่บ้านก่อน แล้วแม่ของเขาก็ออกไปข้างนอกต่อ เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงมีจดหมายมาส่งที่บ้านของจอห์น และจอห์นก็ยังอยู่ที่บ้าน แต่เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแม่ของเขากลับมาที่บ้าน เธอกลับพบว่าจอห์นไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว และไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แม่ของจอห์นเริ่มเป็นกังวลเมื่อเธอตามหาจอห์นไม่เจอ แต่เธอก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรมากนัก เธอคิดว่าบางทีจอห์นอาจจะออกไปข้างนอกกับเพื่อน เพราะปกติแล้วเวลาที่จอห์นจะออกไปไหนเขามักจะขับรถออกไปมากกว่าการเดิน ถึงแม้ว่าเป็นระยะทางเพียงสั้นๆ เขาก็จะขับรถไปเสมอ แต่เมื่อแม่ของจอห์นเดินไปดูรถของจอห์นก็พบว่ารถของเขาก็ยังคงจอดอยู่ที่เดิม เธอจึงคิดว่าอาจจะมีเพื่อนคนใดคนหนึ่งมารับเขาก็เป็นได้ แม่ของจอห์นจึงตัดสินใจโทรหาเขาแต่ก็ได้แต่ฝากข้อความ แต่เมื่อจอห์นไม่ได้ติดต่อกลับมาหาแม่ของเขาจนกระทั่งเที่ยงคืน แม่ของเขาจึงตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าลูกชายของเธอได้หายตัวไป เธอเล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่าทรัพย์สินภายในบ้านของเธอไม่มีอะไรที่หายไป และในบ้านก็ดูปกติดีทุกอย่าง ยกเว้นแต่ห้องครัวที่ดูเหมือนว่าถูกกระแทกด้วยสิ่งของบางอย่าง และดูเหมือนว่ามีหลายคนเข้ามาที่ครัว หลังจากนั้นก็รีบออกไป หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าจอห์นอาจจะชวนเพื่อนมาที่บ้าน แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็พากันออกไปข้างนอก แต่แม่ของจอห์นบอกว่าปกติแล้วถ้าเขาจะชวนเพื่อนมาที่บ้าน เขาจะต้องขออนุญาตจากแม่ของเขาก่อน จอห์นได้วางแผนที่จะเรียนทำอาหารในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เพราะจอห์นได้งานใหม่ที่ร้านอาหารที่มีชื่อว่า Castle Corner ในโอเชียนซิตี้ จอห์นเคยทำงานที่ร้านอาหารนี้มาก่อน แต่เมื่อฤดูการท่องเที่ยวสิ้นสุดลง เขาก็ถูกเลิกจ้าง จอห์นรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง หลังจากที่ถูกเลิกจ้างไปประมาณหนึ่งปี ตามที่พ่อของจอห์นเล่าเขาบอกว่าคนส่งจดหมายเป็นคนที่เห็นจอห์นเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายตัวไป และคนส่งจดหมายก็เล่าว่าเมื่อเขาไปถึงที่บ้านของจอห์นเขาเห็นประตูข้างบ้านเปิดไว้ เขาเห็นจอห์นนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น หลังจากนั้นจอห์นก็ออกมารับจดหมายและนำไปวางไว้ที่เคาน์เตอร์ครัว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับจอห์นหลังจากนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจของโอเชียนซิตี้ได้ออกมาร้องขอให้ประชาชนช่วยกันตามหาจอห์น จากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบประวัติของจอห์น เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าเขาไม่เคยมีประวัติการกระทำผิดกฎหมายใดๆมาก่อน และไม่มีเหตุผลใดๆที่เขาจะหายตัวไปโดยที่ไม่บอกกล่าวใคร บัญชีธนาคารของเขาไม่มีการเคลื่อนไหวเลยตั้งแต่วันที่เขาหายตัวไป รวมถึงการใช้โทรศัพท์ของเขาก็เช่นกัน พ่อของจอห์นได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า จอห์นไม่ใช่คนที่เวลาออกไปไหนจะไม่บอกกล่าวใคร และเขาก็ยังเล่าอีกว่าจอห์นเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ แต่เขาก็ยังมีความสนิทสนมกับแม่และน้องสาวของเขา เขาชอบเล่นเกมดูหนังและเมื่ออายุเข้า ยี่สิบเอ็ด ปี จอห์นก็เริ่มจริงจังกับชีวิตมากขึ้น เพื่อที่เขาจะได้มีอนาคตที่ดี จอห์นจบการศึกษาระดับมัธยมปลายที่โอเชียนซิตี้เมื่อปี สองพันหก หลังจากที่เรียนจบ จอห์นก็ยังคงไม่รู้จุดหมายของเขาว่าเขาจะทำอะไรต่อไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน จอห์นก็ได้ไปสมัครงานเป็นกุ๊กอยู่ที่ร้านอาหารในท้องถิ่น เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองรักและชอบในการทำอาหารเป็นอย่างมาก เขาเลยตัดสินใจไปเรียนทำอาหารเพิ่มเติม และเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมาก หกสัปดาห์หลังจากการหายตัวไปของจอห์น นักสืบก็พยายามสืบหาเบาะแสว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา นายอำเภอของเคปมีเคาน์ตี้ได้ออกมาประกาศว่าเขาได้ตั้งสายด่วนขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะได้รับเบาะแสเพิ่มเติม ในเดือนมิถุนายนปี สองพันเก้า แม่ของจอห์นได้ออกมาขอร้องผ่านสื่ออีกครั้ง เพื่อขอความช่วยเหลือในการออกตามหาจอห์น แม่ของจอห์นก็ยังคงอยู่กับความหวังว่าเธอจะได้เจอกับลูกชายของเธออย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกมายอมรับกับสื่อว่าคดีการหายตัวไปของจอห์นเป็นคดีที่น่าสลดใจมาก และมันก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากว่าคนคนหนึ่งหายตัวไปในกลางวันแสกๆ โดยที่ไม่มีใครเห็นเขาหรือมีข้อมูลว่าเขาอาจจะออกไปกับใครบางคน เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่าอาจจะมีใครบางคนรู้เพียงแต่ว่าคนคนนั้นไม่ยอมบอก นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังออกมาบอกว่าพวกเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่กับคดีนี้ เพราะพวกเขาหวังว่าพวกเขาอาจจะพบบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาได้มองข้ามไป นักสืบสันนิษฐานว่าบางทีจอห์นอาจจะไปกับใครบางคนที่เขารู้จักด้วยความสมัครใจ และพวกเขาก็ได้ออกสำรวจพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านของจอห์นและได้เข้าไปสอบถามกับเพื่อนบ้านที่อยู่บริเวณนั้น แต่ก็ไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลได้เลย และประตูข้างบ้านที่จอห์นใช้อยู่เป็นประจำนั้นไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จากถนน หลายเดือนผ่านไปโดยไม่มีความคืบหน้าของคดี ในวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพันเก้า ครอบครัวของจอห์นและเพื่อนๆของเขาได้ออกมาจัดงานรำลึกการหายตัวไปของจอห์น เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าจอห์นก็ยังคงหายตัวไป แม่ของจอห์นได้บอกกับนักข่าวว่าห้องนอนของจอห์นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เหมือนวันที่เขาหายตัวไป เสื้อตัวใหม่ที่เธอซื้อให้เขาเพื่อเตรียมใส่ไปทำงาน ก็ยังคงอยู่ในกระเป๋าที่เขาเตรียมไว้ไปทำงาน และป้ายก็ยังคงติดอยู่ที่เสื้อ รองเท้าผ้าใบของจอห์นยังคงวางอยู่ที่ระเบียงบ้าน ในวันครบรอบหนึ่งปีของการหายตัวไปของจอห์น เจ้าหน้าที่ตำรวจของโอเชียนซิตี้และสำนักงานอัยการของเคปเมย์เคาน์ตี้ ได้ออกมาประกาศตั้งเงินรางวัลจำนวน ห้าหมื่น ดอลลาร์ สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่เบาะแสของจอห์น เจ้าหน้าที่ตำรวจหวังว่าการทำแบบนี้อาจจะช่วยให้พวกเขาได้รับข้อมูลมากขึ้น และอาจจะช่วยให้คดีนี้คลี่คลายได้เร็วขึ้น แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ยังคงไม่ได้รับข้อมูลหรือเบาะแสใดๆเพิ่มเติม หลายปีผ่านไปโดยที่ไม่มีความคืบหน้าใดๆ จึงทำให้คดีการหายตัวไปของจอห์นต้องยุติลง ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะยุติการสืบสวนลง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปสอบปากคำเพื่อนๆของจอห์นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่มีใครให้คำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับจอห์นได้ ในปี สองพันสิบหก เป็นวันครบรอบการหายตัวไปของจอห์นครบ เจ็ด ปี แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงไม่มีข้อมูลใดๆมากกว่าวันแรกที่จอห์นหายตัวไป และแม่ของจอห์นก็ได้ย้ายออกจากบ้านหลังเดิมที่จอห์นหายตัวไป เธอได้นำเข้าของทั้งหมดของลูกชายของเธอไปด้วย และเธอก็ยังคงขอพรจากพระเจ้าทุกคืน เพื่อหวังว่าคดีการหายตัวไปของลูกชายของเธอจะคลี่คลายได้เร็ว แม่ของจอห์นบอกว่ามันยากมากที่เธอจะทำใจได้เมื่อเห็นน้องสาวของจอห์นสำเร็จการศึกษา เพราะเธอจะคิดถึงจอห์นทุกครั้ง และในงานแต่งงานของน้องสาวของจอห์นก็เช่นกัน หลังจากที่น้องสาวของจอห์นแต่งงานเธอก็ได้ตั้งท้องลูกคนแรก และเธอก็ได้ตั้งชื่อลูกชายคนแรกของเธอว่าจอห์น เพื่อเป็นการรำลึกถึงพี่ชายของเธอ เพราะเธอยังคงรักและยังคงคิดถึงพี่ชายของเธออยู่ตลอดเวลา ในเดือนกรกฎาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม จอห์นได้หายตัวไปเป็นเวลากว่า สิบสี่ ปี และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงทำงานหนักในคดีของเขา เจ้าหน้าที่สืบสวนบอกว่าบางทีเขาอาจจะตกเป็นเหยื่อของการกระทำผิดกฎหมายบางอย่าง แต่พวกเขาก็ไม่สามารถระบุได้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา พวกเขาก็เชื่อว่ามีหลายคนที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของจอห์น และหวังว่าจะมีใครบางคนรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำอยู่ แล้วออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้คดีนี้ได้คลี่คลายลง และครอบครัวของจอห์นก็จะได้ไม่ต้องตกอยู่บนความทุกข์ใจต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ